เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
15:14 น.มวลชนร่วมกิจกรรม Car Mob-Call Out ขับไล่นายกรัฐมนตรีบริเวณอุโมงค์ทางลงแยกเกษตร เริ่มเคลื่อนขบวน 15 นาฬิกาหัวขบวนมุ่งหน้าถนนวิภาวดี ท้ายขบวนยาวไปตามถนนเกษตรนวมินทร์ 15:33 น.พันตำรวจเอกกฤษณะเผยฟ้าทลายโจรตราวังว่านเฮิร์บเป็นของปลอมไม่ได้รับอนุญาตจากอย. 15:41 น.สส.ทัศนาพรจัดให้ถุงยังชีพ 2,200 ชุดส่ง 14 หมู่บ้านโคราชบรรเทาความเดือดร้อนกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุชุมชนป้องกันโควิด -19 ล่าสุด 15:52 น.นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครระบุโควิดในพื้นที่ทรงตัวแนวโน้มดีขึ้นฉีดวัคซีนแล้ว14%หรือประมาณ 200,000 กว่าราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup